ขึ้นคณะหัวปักเลยครับ พอทางตรงแล้วก็แล่นสบายเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ตามรถเกี่ยวข้าวออกมาคือเก่าครับ ออกมาทงไฮ่ทงนา ชมบรรยากาศธรรมชาติครับ มาเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ เห็นห่วงข้าวก็ งามเติบอยู่ได้ครับ ห่วงข้าวใหญ่อยู่ครับ สวยงามครับ เกี่ยวเลาะขอบมาซะก่อนครับ พอฮอดมุมก็ เกี่ยวเฮ็ดมองเลี้ยวครับบัดนี้ เกี่ยวเป็นสามเหลี่ยมครับ เกี่ยวเฮ็ดมองเลี้ยวนี่ก็ ถอยสองเทื่อพู้นเด้ครับ นะครับ ถอยเทื่อที่สอง เป็นอันว่าได้มุมเลี้ยวเรียบร้อยครับ เลี้ยวสบายเลยครับบัดนี้ บัดนี้ก็เข้าสู่ทางตรงครับ ยาวไปเลยครับบัดนี้ เกี่ยวเลาะข้างหน้ามาอีกฝั่งหนึ่งครับ มาฮอดมาฮอดแจฮอดมุมก็เฮ็ดหม้องเลี้ยวคือเก่าครับ เพราะว่า ต้องเฮ็ดหม้องเลี้ยวไว้ครับ เพราะบ่ซั้นต้องใช้วิธีการถอยครับ สำหรับนาไร่นี้ก็บ่ถือว่าน้อยแล้วก็ บ่ใหญ่จนเกินไปครับ อยู่ระดับกลางๆครับ เกี่ยวสะดวกดีอยู่ครับ เกี่ยวเข้ามาช่วงกลางๆแล้วครับตอนนี้ ต้อมเข้ามาเรื่อยๆครับ หลังจากเกี่ยวเครื่องกลางเบิดแล้วก็ มาเก็บเลาะขอบครับเพราะว่าเรือเลาะขอบไว้ เก็บขอบๆแล้วก็สิแล้วล่ะครับให้นี่ ก็บ่ถือว่าโดนบ่ถือว่าโดนปานใดครับ เกี่ยวข้าวไวอยู่ครับ รอบนี้ก็ ซ้ำเรียบร้อยแล้วครับนี่ ปิดจ็อบครับสำหรับให้นี่ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ